เปิดเปิดเปิด
แนมแนมอุ้ย
เอ้ย
อุ้ยครูค่ะงู
หืม งูที่ไหนคะ
งูค่ะครูคะ งูหนูกลัว ภูมิใจ
มาทำมัดย้อมกันค่ะ วันนี้ครูมาจะพามาดูวิธีการผสมสีนะคะ อันนี้เป็นสีบาติกนะ ผสมแบบเยอะๆทำยังไง เพราะว่าพรุ่งนี้จะเอาไปสอนนักเรียนชั้นป หก ค่ะ พรุ่งนี้นักเรียนป หก จะทำผ้ามัดย้อมกัน วันนี้จะใช้เป็นสีบาติกนะคะ ผสมแบบเยอะๆทำยังไงไปดูกันค่ะ ชั่งผงสีกันนะคะ ขวดน้ำอันนี้ก็ประมาณ สิบสาม กรัม เดี๋ยวกดให้มันเป็นศูนย์ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ผงสีเข้าไป อันนี้ผสมสีฟ้าให้ดูนะ ให้ได้ ห้าสิบ กรัมนะคะ ห้าสิบ กรัมนี้จะใช้น้ำออยู่ที่ลิตรครึ่ง สิบหก สามสิบห้า นะคะ ห้าสิบ กรัมนะ อันนี้เป็นของตัวสี ผงสีนะคะ ห้าสิบ กรัมเราได้แล้วนะ แล้วก็ส่วนของน้ำนะคะ จะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกอันนี้เป็นน้ำอุ่นนะคะ ครึ่งลิตรนะ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ เป็นน้ำอุ่นประมาณ สี่สิบ องศานะคะ แล้วอีกหนึ่งลิตรเนี่ยก็จะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ ใส่ไว้ในขวดเลย รวมกับน้ำอุ่นอีกครึ่งลิตร มันก็จะเป็นลิตรครึ่งนะคะ เราผสมเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำอุ่นนะคะ เทลงไปในนี้ได้เลย ในผงสีอันนี้เลยนะคะ แล้วก็กวนค่ะ หาไม้มากวนนะคะ กวนให้สีมันละลาย อ่ะ เดี๋ยวเราเทใส่ขวดน้ำอันนี้ขนาดลิตรครึ่งนะคะ เทผสมกันเลย เทลงไป แต่เหลือไว้สักนิดก่อน รู้สึกว่าก้นมันยังละลายไม่หมดนะคะ ต้องดูให้ดีก่อนนะ พอดีไหมเนี่ย อันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ ประมาณนี้ อ่า เรียบร้อยแล้วสีฟ้าหนึ่งสี อืม เกือบหมดได้ไม่เป็นไร หมดได้ค่ะ หมดขวดนั้นได้ หมดขวดได้ค่ะ แต่ว่าอย่าบีบแรงเกิน เอามันที่ค่อยๆ หาที่ให้ทั่ว ปัญหาคือให้ทั่วถึง
มันไม่
ให้ทั่วถึง
เราดูไม่ไม่รู้กี่ดีนะ
โอ้ได้
เรามาดูเลย
เยี่ยม
หมดขวดแล้วยังคะ
น้ำดื่มตามสเปซ
อืม หมดขวดแล้วตั้งไว้แป๊บนึงสักสิบนาทีเอา
ว้าว เอามันหมดแล้วเหรอ
อีกปะด้วยไหมอ่ะอีกตาด้วยไหม
อ่ะตั้งไว้เดี๋ยวครูจะเทให้ใหม่ ไอ้นะเอามือขยำขยำหน่อยให้มันไปทั่วๆเออนั่นแหละ
ชื้นชื้น
ไอ้น้ำมึงถูกแล้ว
ขยำขยำหน่อย
วันนี้มันเหมือนหนูหนูดูมันสั่นเลย
อืม
น้ำเชื่อมโยมอย่าสั่นเลย
ขยำขยำหน่อยค่ะใครทำเสร็จแล้วขยำมันหน่อยนะคะเบาๆขยำหน่อย
กูทำไมมันเหนียวจังอะกู
เออแล้วก็เดี๋ยวไปล้างดูนะคะ
เดี๋ยว
เออขยำให้มันบีบบีบให้มันไปให้ทั่วหมดขวดได้ค่ะตัวหนึ่งขวดหนึ่งนั้นเลย
มันดูไม่ล้างมือเลย แต่ว่าแต่ว่าขอทำไมอย่าหมดอย่า
ค่ะ เออ เพราะว่านั้นมันขวดใหญ่
ในวัน
เอาให้ทั่ว
ตอนแรกหนูว่าจะทำเป็นสีรุ้งแต่ว่า หนูว่าไม่ได้แล้วจ้ะ
แล้ว
ไม่มีสีเขียว
อ๋อแล้วครูบอกแล้วให้เอาเหลืองกับฟ้าผสมกัน
เนี่ย เออ
ว่าอย่างมัน
นึกว่ามันซาตะกู้นัวฟันดีอู้นุ้
โอ
อ๋อมันได้เขียวเนาะ
สีเขียวจะสวยเลย
บอกแล้วเอาเหลืองกับฟ้าผสมกันเป็นเขียว
ม่วงกับฟ้ากลายเป็นสีมิ้นท์ค่ะครู
เอาที่ได้ดอยมา พี่เลย
ชีด
มีดวง ดูอย่าเอาที่วาลวนให้หมายแคว้นเสื้อ
นะ
ลืมไปแล้ว
ตัวนี้พามา เลยถึงที่แต่ไม่ออกที่หมวกอันนี้
เออเอาล้างให้หมดเลยค่ะให้ไปทั่วๆเลย เดี๋ยวพอล้างสักพักแกะยางนะ แล้วก็ล้างจริงจังเลย อ่าน่าจะเราไปก๊อกนู้นก็ได้ระวังมันกระเด็น กระเด็นใส่เสื้อ ขยำขยำเลยค่ะ เดี๋ยวพอมันเริ่มสักพักก็แกะสายยางออก หืม งูที่ไหนอีกคะ
งูค่ะครูคะ
กูรู้กลัว
มันไปยัง
ตัวโอ๊ยไม่
เออมันไปแล้วมันไปแล้ว
น่ากลัวน่ากลัวมาก
เอาแกะเลยค่ะแกะสายยาง ระวังกระเด็นนะคะระวังกระเด็นใส่เสื้อนะเสื้อขาว ค่ะแกะเลยค่ะ ระวังมันกระเด็นใส่เสื้อนะคะ
แต่เดมเอ้ย อุ้ยสวย ตัวเมียนไปเลย
เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเคลียร์ข้างๆด้วย อ้าวมาแล้วเอาเบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวเออระวังกระเด็นอ้าวเปิดสิเปิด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 
แดมแดมอุ้
เออ
ย ทุกคน
มาแล้ว
พ่อหนูว่าถ้าไม่สวย
อืม ไม่ให้ตังค์ใช่ไหมไม่ต้องมา
ไม่ต้องพากลับบ้านนะ
<laughs> ไม่สวยไม่ต้องพากลับบ้าน แล้วรอบนี้สวยหรือยังคะ
สวยแล้วค่ะครู
เปิดน้ำไว้เบาๆเดี๋ยวขยะเก็บให้เกลี้ยงนะคะเอาขยำขยำเลยใส่ด้วยกันเลยค่ะมันไม่ติดแล้วเพราะว่าน้ำยากันสีตกมันออกหมดแล้ว แล้วเดี๋ยว
ครูคะ
เออ
อุ้ย
ของอาตมาสีดำเยอะค่ะ
ครูคะดีนะคะหนูใส่สีดำมาถ้าไม่ใส่สีดำนี่
อืม
อะไรนะ
เออ
ภูมิใจ
เดี๋ยวอีกสองตัวทำตอนเย็นก็ได้นะนะ
ค่ะ
อ่า ไหนนะเปิดใหม่สิเปิดใหม่สิ
ของเรานี้ไม่เละแล้วค่ะ
เออ ค่ะเป็นลายแล้วค่ะโอ้อันนี้ก็สวยอยู่นู่น แล้วทำไมไม่แกะล่ะคะค่ะไปลงกะละมังแล้วก็ไปล้างที่นู่นนะคะ นั่นได้อยู่ ฟ้าดำไหนลองกางสิกางเออได้ค่ะ
เปิดสิ
พอใช้ได้ของสวีนาก็สวย
ล้างนี่เหรอ
อ้าวล้างค่ะล้าง ล้างล้างล้าง
สวย
อืม